ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันการเปิดมาไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ นับตั้งแต่นี้ไปอีกเจ็ดวันนะคะ โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้คุณเลือกมานะคะหนึ่งสีค่ะสำหรับหินนะคะ สีน้ำเงินนะคะ สี ชมพูนะคะ สีแดงนะคะ สีเหลืองและสีดำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ ใครที่เลือกหินสีน้ำเงินนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ โชคลาภของคุณนะคะ จะมาจากการขอค่ะ ขอบนบานศาลกล่าว หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เป็นการขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หรือว่าเป็นการบนบานศาลกล่าวนะคะ ลองไปขอลองไปบนนะคะ แล้วคุณนะคะ จะได้รับพรนะคะ จะได้รับความโชคดีจากสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่เลือกหินสีชมพูนะคะ โชคลาภของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรเขาบอกช่วงนี้นะคะ โชคลาภอย่าเพิ่งเล่นนะคะ อย่าเพิ่งเล่น โชคลาภยังไม่มาค่ะ แต่เป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะ ช่วงแรกๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรแบบ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าโชคลาภคุณยังไม่มาในช่วงนี้ แต่ไม่ใช่ตลอดไปค่ะ มันแค่เป็นช่วงสั้นๆค่ะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่เห็นมีโชคมีลาภหรือว่ามีดวงอะไรช่วงนี้เลย ใช่ค่ะ มันเป็นแค่ช่วงสั้นๆนะคะ หลังจากนี้ไปนะ คุณอาจจะมีโชคมีดวงมีดีก็ได้ แต่ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ อีกเจ็ดวันอะ ส่วนใครที่เลือกสีแดงนะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้นะคะ โชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร โอ้ โชคลาภของคุณนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้ใครที่เลือกสีแดง Red Jasper ไว้นะคะ อิ่มหมีพีมันเลยทีเดียวนะคะ โชคลาภช่วงนี้ค่ะ ดีค่ะ เงินทองมานะคะ ทรัพย์สินมาค่ะ ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้แล้วเลือกสีแดงนี้นะคะ จะบอกเลยว่าคุณดวงดีกับโชคลาภมาก เฮงปังนะคะ แน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เลือกสีเหลืองนะคะ หินสีเหลืองนี้นะคะ โชคลาภของคุณในช่วงนี้นะ เขาบอกว่า จะมีการเริ่มต้นได้รับโชคลาภอะไรใหม่ๆนะคะ อืม จากการที่คุณนะคะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ คิดทำอะไรใหม่ๆนะคะ เริ่มริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ย โชคลาภจะมาจากตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เลือกหินสีนี้แล้วมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีงานอะไรใหม่ๆ หรือมี อะไรใหม่ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นนะคะจะนำโชคลาภมาให้กับคุณ ส่วนใครที่เลือกลาบราโดไลท์นะคะ หินสีดำๆนี้นะคะ โชคลาภของคุณอุ้ยช่วงนี้หยุดก่อนเลยนะคะ ใครที่เลือกหินสีนี้ โชคลาภคุณจะยังไม่มานะคะ จะติดติดขัดขัดอยู่นะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้ ผ่านเจ็ดวันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยลุยกันใหม่นะคะ ใครที่เลือกหินสีดำค่ะ ส่วนใครนะคะ อยากรู้ว่าโชคลาภของคุณอีกเจ็ดวันจะเป็นอย่างไร คอยติดตามแม่หมอตะวันพรหมญาณไว้นะคะ อย่าลืม subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอตะวันพรหมญาณด้วย ส่วนวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมอตะวันพรหมญาณด้วยนะคะ